สวัสดีครับ ท่านสมาชิกทุกที่ผมทำ opp ขึ้นมาครั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยให้ทีมงาน ที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามา รับฟังการบรรยายผมของผมได้ที่ ศูนย์ใหญ่นะครับให้เข้าใจและสามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อได้นะครับยินดี ก็ขอให้ท่านสมาชิกที่ สามารถที่จะดาวน์โหลดออกไปแล้วก็ทำนำไปบรรยายให้กับผู้ที่สนใจฟังอีกทีนะครับผมจะแบ่งออกเป็นการบรรยายนี้จะแบ่งออกมาเป็นสาม part ด้วยกันนะครับ part ที่หนึ่งก็คือการแนะนำเกี่ยวกับบริษัทแล้วก็เกี่ยวกับ marketing นะครับ part ที่สองก็จะเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็รูปภาพของ shop ที่เราเปิดมาแล้วนะครับ part ที่สามก็คือแผนการจ่ายของบริษัทนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะขอเข้า part ที่หนึ่งนะครับเป็น part ที่การแนะนำบริษัทของ และก็ marketing ของบริษัทนะครับ ครับ บริษัทของเราเนี่ย ecosway ตอนนี้เนี่ยเราจะเรียกง่ายๆว่า โมเดล business ของเราเนี่ยก็คือ Hybrid Business Model นะครับ ซึ่งทุกท่านทราบดีว่า Hybrid Business Model ก็เหมือนกับรถยนต์ฮะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานน้ำมันแล้วก็ เปลี่ยนเป็นไฟฟ้านะครับของเราก็เป็นสองระบบเหมือนกัน ซึ่งเราใช้ระบบ Convenience Store นะครับที่เรา เป็น เรียกว่าเป็นจุดแข็งของเรานะครับบวกกับ เอ็ม แอล เอ็ม ก็คือพลัง คำพูดของท่านคือแนะนำด้วยการบอกต่อนะครับ เรามาดูครับ ecosway เราคือใครนะครับ ecosway เราคือกลุ่มนะครับกลุ่มเบอร์จาย่านะครับกลุ่มเบอร์จาย่านี้เป็นกลุ่มที่ นายทุนที่ ใหญ่มากนะครับที่มาเลเซียนะครับเราเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มาเลเซียนะครับเราเป็นเจ้าของ Starbucks นะครับ Wendy Toto นี่คือลอตเตอรี่นะครับเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดใน กัวลาลัมเปอร์นะครับแล้วก็โรงแรมห้าดาวรีสอร์ทต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วเบอร์จายาเองก็มา take over ecosway นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ecosway เมื่อสิบเมื่อสิบปีที่แล้วได้เพื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ นี่ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มเครือข่ายของเบอร์จายาทั้งหมดนะครับสังเกตได้ง่ายว่ากลุ่มเครือข่ายเบอร์จายาทั้งหมดเนี่ย เช่นวิดีโออีซี่เลยซิงเกอร์ทุกอย่างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเก่งในเรื่องในด้านแฟรนไชส์ business นะครับ เรามาดูครับ จุดเด่นของแฟรนไชส์ ecosway งวดนี้เนี่ย เราให้โอกาสสมาชิกเป็นเจ้าของร้านได้ฟรีนะครับโดยไม่ต้องลงทุน เปิดทุกที่ที่เป็นชุมชนนะครับ เราเริ่ม ปี สองพันห้า ครับเราเริ่มที่ไต้หวันจริงๆแล้วเนี่ย ecosway เนี่ยเปิดมาแล้วสามสิบปีนะครับที่มาเลเซียแต่เรายังไม่ทำระบบนี้จนกระทั่งปี สองพันห้า เนี่ยเราตัดสินใจลงระบบนี้ที่ไต้หวันก่อนประสบความสำเร็จมากครับปี สองพันหก เรามาตัดสินใจมาลงที่ฮ่องกงนะครับก็ประสบความสำเร็จอีกปี สองพันแปด นะครับเราเปิดที่มาเลนะครับ แล้วก็อินโดมาเก๊าสิงคโปร์ออสเตรเลียที่มาเลเซียนะครับเรากับ บริษัทยักษ์ใหญ่ เอ็ม แอล เอ็ม นะที่ขึ้นต้นด้วย A นะครับเรา แข่งขันกันมาตลอดนะครับเราไม่เคยไม่เคยมี เอ็ม แอล เอ็ม ไหนที่สามารถแซงได้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนระบบเป็น สองพันแปด เป็น สองพันเก้า เท่านั้นเองนะครับ Cos ecosway มียอดขายแซงเป็นอันดับหนึ่งนะครับของ เอ็ม แอล เอ็ม ในมาเลเซียนะครับ ปีนี้ครับเราเข้ามาสู่ประเทศไทย มาแล้ว เจ็ดแปด เดือนนะครับ เดือน เกาหลีใต้เปิดหลังเราประมาณเดือนกว่านะครับตอนนี้ปีหน้าเนี่ยต้นปีเราจะไป อเมริกานะครับญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามนะครับ ประสบการณ์สามสิบปีของ ecosway เนี่ย เราเก่งในเรื่องการ sourcing นะครับในการจัดหาสินค้า ในราคาถูกแล้วก็ขายให้กับลูกค้าในราคาที่ไม่แพงนะครับนั้นคุณราคาถูกแต่ไม่ได้แปลว่าคุณภาพไม่ดีนะครับราคาถูกคุณภาพดีแต่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วสิ่งที่ หลายคนยังไม่ทราบเลยเกี่ยวกับ ecosway ก็คือเรามี โปรโมชั่นนะครับทุกๆสี่สิบห้าวันนะครับทาง ecosway จะเก่งในด้านโปรโมชั่นมากครับเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งนะครับซื้อหนึ่งนะครับซื้อชิ้นที่สองราคาลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกลูกเล่นเหล่านี้เราจะออกมาให้ท่านทุกๆสี่สิบห้าวันนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายของร้านค้านะครับ เรามาดู เอ็ม แอล เอ็ม สมัยก่อนที่เรารู้จักกันนะครับถือสินค้าถือแผนนะครับ ไปขายลูกค้านะครับลูกค้าสั่งสินค้าชิ้นเดียวนะครับต้องวิ่งกลับไปเปิดของที่ศูนย์นะครับแล้วก็วิ่งกลับไปส่งของลูกค้านะครับ ไม่มีใคร ที่จะ ไม่สะดวกเลยนะครับแต่ละคนก็ต้องรอนะครับ เรามาดูแฟรนไชส์ เอ็ม แอล เอ็ม ของ ecosway นะครับผู้แนะนำ แนะนำสมาชิกนะครับสมาชิกไปซื้อร้านไหนก็ได้นะครับ ทุกคนได้เงิน นะครับผู้แนะนำได้เงินสมาชิกได้เงินแล้วก็ เจ้าของร้านค้าก็ได้เงินนะครับ เรามาเปรียบเทียบแฟรนไชส์สองอย่างนะครับแฟรนไชส์ทั่วไปนะครับอย่างอย่างนี้ทุกทุกท่านก็ทราบนะฮะการจะมีแฟรนไชส์อย่างนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะแรกเข้าสามล้านบาทสี่ล้านบาทถึงบางทีขณะตอนนี้บางท่านบอกว่าลดเหลือล้านหนึ่งก็จริงนะครับแต่ท่านก็ยังต้องจ่ายค่าสินค้านะครับค่า น้ำค่าไฟค่าเช่านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านเอาเงินเย็นๆนั่นนะไปทำให้มันร้อนซะเปล่าๆนะครับกับ ecosway ครับท่านไม่มี ไม่จำไม่ได้ต้องจ่ายเลยสักบาทหนึ่งนะครับคือท่านไม่ได้เราให้ท่านฟรีทุกอย่างนะครับเรามาดูนะครับ ว่าเราให้อะไรท่านฟรีบ้างนะครับ เสื้อฟรีตกแต่งร้านฟรีลงสินค้าฟรีทีวีเราให้ฟรีนะครับสามสิบสองนิ้วนะครับอุปกรณ์ส่งเสริมการขายเราให้ฟรีหมดนะครับ กล้องวงจรปิดเราให้ฟรีชุดคอมพิวเตอร์สองชุดพร้อมระบบนะฮะเราให้ฟรีอีกนะครับมีเครื่องแฟกซ์ให้ด้วยเครื่องก๊อปปี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ชุดสาธิตนะครับ สินค้าเราให้ท่านฟรีอีกนะครับ เรามาดู ไม่ต้องจ่ายแฟรนไชส์นะครับไม่ต้องจ่ายค่าตกแต่งร้านนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าสต็อกสินค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งเสริมการขายนะครับ ไม่มีความเสี่ยงครับกับธุรกิจของเราท่านไม่ต้องเสี่ยงนะครับวันเมื่อไหร่ที่ท่านเป็นเจ้าของร้านแล้วท่านไม่อยากจะเป็นท่านยื่นความจำนงขอเลิกนะครับเรายินดีให้ท่านเลิกได้ทันทีนะครับแต่กับ แฟรนไชส์อื่นท่านต้องทำสัญญาเป็นเวลากี่ปีนะท่านเกิดท่านเลิกท่านตัดสินใจไม่อยากทำแล้วนะครับท่านก็ต้องไปจ่ายค่า ที่ผิดนัดหรือว่าค่าที่ ไม่สามารถทำได้ตามตามตามสัญญาได้นะครับอันนั้นก็จะเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนะฮะ เรามาดูเทคนิคของเราง่ายๆนะครับจากเดิมที่เป็น เอ็ม แอล เอ็ม ทั่วไปที่มีสินค้ากับแผนงานนะครับ ที่เวลาคุณเจอใครคุณก็บอกแผนสินค้าดีแผนดีนะมีเรามีแผนดีตอนนี้เอ่อ ecosway ให้ท่าน ช็อปนะครับเป็นอาวุธนะครับท่านเดินไปหาผู้ที่สนใจนะครับแค่เพียงถามว่า คุณมีเพื่อนหรือใครบ้างที่สนใจอยากจะเปิดช็อปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายไหมบริษัทจ่ายให้หมดทุกอย่างนะครับด้วยคำถามนี้ คนที่ท่านถามเนี่ยจะมีอยู่สองคำตอบครับ เขามีเขาอยากจะเปิดเองกับเขาไม่มีแต่เขาเขาไม่อยากเปิดแต่เขามีคนที่แนะนำจากจะให้เปิดเขาพอจะรู้จักใครอย่างเงี้ยนั้นภายในสองคำนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะเปิดใจนะฮะที่จะสามารถที่จะคุย ต่อในเรื่อง ecosway ได้นะครับฉะนั้นเราก็ ขยายนะฮะกลุ่มเป้าหมายเราก็จะขยายออกไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่ง เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ เราก็จะใช้ วิกลยุทธ์โดยการแตกช็อปออกไปนะครับตามจาก จังหวัดนะครับแตกออกไปตำบลอำเภอครับ ผมจะขอจบ part one นะครับเราก็จะขอต่อ part สองนะครับ